คนดูก็ชอบเพราะว่าผมก็เนี่ย
เออ
ไม่แต่บ้าบอมันก็มีหลายคนทำไมต้องเป็นคุณด้วยคุณโดดเด่นไงวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
จุดจุดเด่นของคุณตรงไหน
อยู่ตรงคาง
อ๋อ
เขาชอบคางซีเกตเขาบอกว่าคางแบบนี้มันเท่คนดูชอบ นี่แหละ
คางมันแยก
เนี่ยเขาเรียกคาง
คางมันแยกไงเห็นไหมล่ะ
ที่คางแยกเขาจะเรียกคางแยกคางแยกออกจากกัน
ลองรูปได้ลองจับได้สัมผัสได้
อ่า
รูปเพื่อเป็นสิริมงคล
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เหมือนตูดเลยอะ เคยรู้ปะ
เฮ้ย เขาเรียกว่าคางคางคางอะไรนะคางไม่สามัคคีเหรอ
คางไม่สามัคคีกันคางอย่าล้าง
เฮ้ยมีเสน่ห์มีเสน่ห์
คางแยกคาง
เห็นไหมนี่แหละที่คนดูชอบนี่แหละที่คำกลับมาคำถามว่าทำไมคนดูชอบก็นี่แหละมีเสน่ห์
มีเสน่ห์ใช่ ใช่